สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็มีความรู้มาเพิ่มให้ เอฟ ซี อีกแล้วนะครับผม มีลูกค้าคนหนึ่งครับ ตอนนี้ที่อยู่เมืองไทยมีลูกด้วยนะครับผม เขาได้โทรติดต่อผมมาว่าคุณชัยดิฉันน่ะได้แต่งงานกับคนต่างชาติที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม นะครับ ไม่ใช่คนสวิสนะ บอกไว้ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นแฟนเขาบอกว่า โอเค ลูกได้เกิดแล้วนะ เธอนี่ไป คลอด เออ ไม่ใช่ ไปพักผ่อนที่เมืองไทยก่อนได้ไหมอ่า ที่เขาเล่ามา ไปพักผ่อนที่เมืองไทย โดยกรณี เขามีเอกสารมาให้เซ็น สามีมีเอกสารให้เซ็น เช่น ผมก็ถามว่าเอกสารเรื่องอะไรครับ เขาบอกว่า เป็นเอกสารธรรมดาไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอให้เซ็น แล้วเธอไปพักผ่อนที่เมืองไทยได้เลยในกรณีนี้เขายังมีลูกอยู่นะครับ เอาเอาลูกไปด้วยเนาะที่เมืองไทยนะครับผม แต่เขาไม่ว่าว่าอายุประมาณกี่ขวบผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่อธิบายให้ผมฟังนะ เอาเรื่องนี้ตัดไปเขาสรุปว่าเขามีลูกกันกับ สามีคนต่างชาติที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม จากนั้นเขาก็อืม ได้เซ็นชื่อนะครับ โดยไอเอกสารน่ะนะครับผมเป็นใบมอบอำนาจ และก็เป็นใบที่ผมอ่านนะ เป็นใบ สัญญาการหย่าร้าง ด้วยกันนะครับผม โดยที่เขาเซ็นแค่ชื่อเฉยๆข้างล่าง โดยข้างบนมีมันเป็นเอกสารใช่ไหมครับผมสี่เหลี่ยมใช่ไหมโดยผู้ชายเขานำไปกรอบเองนะครับ โดยที่ผู้หญิงไม่รู้เรื่องว่าเอาเอกสารนี้ไปทำอะไรนะครับ สรุปว่า นะครับ ตอนนี้ผู้หญิงอยู่เมืองไทย มากกว่าหกเดือนแล้วนะครับผม แล้วถามผมว่าคุณชายสามารถที่จะกลับมาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้ไหม เอาลูกมาด้วย สวัสดีครับผมคุณแอนนี่ แต่สิ่งที่ผมอ่านไป ของ เอฟ ซี ที่อยู่เมืองไทย ผู้ชายนะครับเขาได้นะครับผม ทำสัญญานะครับ แล้วก็ หย่าร้าง ด้วยกัน ว่า ผู้หญิง จะดูแลตัวเองและลูกที่กลับอยู่เมืองไทยแบบถาวร และก็ มีใบอัพออกที่เขาไปทางไปอำเภอด้วยกันว่าอัพออกจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยไม่มาที่นี่อีกแล้ว นะครับผม สิ่งสำคัญที่สุดคือ ผู้หญิงไม่ต้องการนะครับผมไม่ต้องการให้ผู้ชาย รับเลี้ยงค่าเสียค่าเลี้ยงดูให้ลูกด้วย ในกรณีนี้นะครับผมบอกเตือนเลยนะ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผม คุณต้องถามคนก่อน คนที่รู้ ผมก็ไม่รู้ว่า มันก็ประมาณนะคุณไอ้นี่ผมผู้ชายเร็วมากมันก็ประมาณนั้นนะ นะถ้าเป็นลูกผมเนี่ย ถ้าเป็นลูกผมยังไงผมก็ต้องเลี้ยงนะครับผม จะบอกว่าผู้ชายเขายอยักษ์นะยอยักษ์นะยูรู้กันใช่ไหมยอยักษ์นะรู้กันนะ ว่าเป็นไงบ้างนะครับผม แล้วผู้หญิงก็ไปอยู่เมืองไทยอ่ะผมดูเอกสารเรียบร้อยปุ๊บบอกว่าผมไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้ เพราะว่าคุณเซ็นไปแล้ว แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะเรียกร้องผู้ชายด้วยเพราะว่า คุณเซ็นไปแล้วว่าไม่ต้องการทรัพย์สินเงินทองจากผู้ชายผู้ชายสามีไม่ต้องเป็นฝ่ายที่จะอะไรส่งเสียให้ อืม นะครับผม ถามว่าคุณชายจะเดินเรื่องกลับมาได้ไหม ผมคิดว่าคุณฟ้องได้นะแต่ฟ้องข้ามประเทศได้หรือเปล่าวะ มันก็ยากอ่ะเพราะว่าอันดับแรกคุณเซ็นไปแล้ว อันดับสองคุณอัพออกไปแล้วจากทางอำเภอ แล้วคุณถือ permit B ยังไม่ถึงสามปี ถามว่า จะช่วยได้ไหม คุณก็ลองพยายามเอาทนายที่เมืองไทยมาสู้ที่นี่นะผมก็ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าแต่สำหรับผมนะ <coughs> สำหรับผมไม่ได้ คือผมไม่ต้องมาพูดให้เลอะเทอะว่าจะมีความหวังอยู่สิ่งไหนที่ผมพูดได้ว่าเออมันได้อยู่นะก็สมควรที่จะได้ ไอ้สิ่งไหนที่มันไม่ได้จริงๆผมก็พูดตรงความจริงว่ามันไม่ได้นะครับผม คุณแอนนี่บอกว่างงก่อนเซ็นทำไม อ่าไม่อ่าทำไมผู้หญิงไม่ให้คนอื่นอ่านภาษา คือคุณแอนนี่มันมีผู้หญิงคนไทยนะครับที่นี่มีหลายอย่างบางคนก็กลัวให้คนอื่นอ่านก่อนอันนี้ผมเข้าใจคุณแอนนี่แต่บางคนเชื่อมั่นในสามีมากเกินไปว่าสามีฉันไม่ทำฉันเกาะไม่ฉันไม่ทำร้ายฉันหรอกถูกต้องไหม ถูกต้องไหมบางคนก็คุณสุภาสุภาพร คุณ โพเมโลเนีย ทุกคนคิดมันเหมือนกันไงบางคนว่าเฮ้ยสามีมีลูกด้วยกันคงไม่ทำอย่างนี้หรอก นะครับแต่ที่ที่ผมทำมาหลายครั้งหรือหลายอย่างอ่ะมัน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 เยอะมาก นะครับผม มันเยอะมากที่ที่บางครั้งบอกให้ก็มีนะคนสวิตก็มีนะผมก็ สวัสดีครับคุณส้มครับผมก็มีคนสวิตคนหนึ่งนะแถวแถวอาเราเขาก็ให้เมียเขาไปที่เมืองไทยไปคลอดที่เมืองไทย นะครับแล้วค่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็มีอันนี้ผมก็ได้ยินข่าวมาครับ แต่ปัญหาคือว่าผู้หญิงไม่เชื่อฟังผมเลยบอก คือผมเขาไม่ได้โทรติดต่อผมด้วยเรื่องของเรื่องถ้าโทรติดต่อผมมาปุ๊บเนี่ยผมจะได้อ่านเนี่ย แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าน้องอย่าเซ็นนะถ้าเซ็นปุ๊บเนี่ย ถ้าเซ็นปุ๊บอะน้องจะมีปัญหาเรื่องอยู่กินที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้เลย หรือไม่งั้น น้องหย่าไปเลยเพราะน้องมีลูกกับเขาเยอะยังไงก็ต้องอยู่ได้นะครับผม ยังไงน้องก็อยู่ได้ถ้ามีลูกเขาแล้วถ้าคุณนะครับผมมีลูกอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์กับสามีโดยถึงไม่ถึงสามปีฟังนะ เอฟ ซี นะครับที่อยู่เมืองไทยด้วยนะครับหรืออยู่ที่นี่นะครับคุณมีลูกกับเขายังไม่ถึงสามปีนะครับผมสามารถที่จะอยู่ที่นี่ได้เลย จะมีเงินไม่มีเงินรัฐบาลเลี้ยงครับ โอเคไหม ไม่ต้องว่าเออไม่มีงานทำเออฉันไม่มีงานทำนะฉันไม่มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะฉันต้องทั้งต้องหางานทำไม่ต้องหางานทำครับผม คุณอยู่เฉยๆไม่ต้องหางานทำทั้งสิ้นนะครับอยู่เฉยๆนะครับถ้าคุณหน้าที่คุณคืออะไรนะครับหน้าที่ของคุณถ้ามีลูกแล้วคือเลี้ยงลูก ไม่ต้องทำงานครับ ไม่ต้องไปแสวงหางานแล้วครับเลี้ยงลูกหน้าที่คุณเลี้ยงลูกอย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่มีเงินไม่มีบ้านจริงก็เข้าหลวงไม่เป็นไร ที่นี่ไม่ให้คุณอดตายครับ นะครับผมอย่าไปคิดตื้นๆว่าเดี๋ยวสามีคือคือความคิดของผู้หญิงคนนี้ผมเข้าใจว่าจะช่วยสามี ไม่เป็นไรเป็นภาระต้องจ่ายประกันสุขภาพร่างกายให้สามีต้องเสียนู่นเสียนี่หลายๆอย่างสรุปว่า นะครับผม คุณไปอยู่เมืองไทย แล้วก็เซ็นเอกสารต่างๆกันะไอ้ คนต่างชาติเนี่ยยูเนี่ยเขา เขารู้อยู่แล้วต้องทำไงบ้างเขารู้จะจัดการไงบ้างนะครับผมคุณซันแบบว่าใช่ค่ะดิฉันก็ คนหนึ่งที่ได้เขียนแบบไม่รู้ ภาษาสุดท้ายก็เป็น ใบ โมโมฆะไม่เอาอะไรจากสามีเลยนี่คือบทเรียนค่ะเห็นไหมครับ คุณแอนนี่เห็นไหม สวัสดีครับคุณแหม่มครับ เนี่ยเขาก็เป็นตัวอย่าง คุณสาวันสวรรณก็บอกว่าเนี่ยเขาเขาก็เซ็นแบบไม่รู้เรื่องผลสุดท้ายก็เป็นบทเรียนที่เขาไม่ได้อะไรเลยจากสามี นะครับผม เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับก่อนที่เราจะเซ็นอะไรทั้งสิ้นนะครับผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ นะครับ ผมไม่สามารถจะช่วยอะไรได้แต่สิ่งที่ เอฟ ซี ทำได้ก็คืออะไรครับ เอฟ ซี รอสวัสดีครับผมรอถามคนที่รู้ก่อนและค่อยเซ็น ถ้าเขาบอกว่าฉันเป็นสามีเธอนะไว้ใจฉันนะฉันไม่ทิ้งลูกไม่ทิ้งเธอหรอก นะครับผม คุณจำผมไหมนะเอาลูกไว้ก่อน สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือเอาลูกไว้ก่อน ยังไม่ต้องเซ็นอะไรทั้งสิ้นอยู่เฉยๆ จากนั้นค่อยเซ็น นะครับผมไม่ใช่ว่าคุณจะเซ็นเออฉันเชื่อมั่นในสามีฉันสามีฉันคงไม่ทำอย่างนี้หรอกนะครับผลสุดท้ายปุ๊บ เป็นกระดาษเปล่าหมดเลย คุณรู้ไหมข้อนี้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 คืออะไรคุณก็อ่านไม่เป็น นะครับเมื่อคุณอ่านไม่เป็นเนี่ย ผมแปลกใจคนไทยอย่างหนึ่งที่นี่นะครับ เอฟ ซี หลายๆอย่างเลยอ่ะ คือกระดาษบางครั้งอ่านไม่เป็นภาษาไม่ใช่ภาษาพ่อแม่เราเนี่ยเราอ่านไม่เป็นแต่คุณก็ยอมที่จะเซ็นให้ แต่ทำไมภาษาไทยแท้ๆคุณดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกจนให้มั่นใจ แล้วทำไมคุณไม่ทำแบบนี้บ้างล่ะ ถูกต้องไหมครับ ทำไมคุณไม่ทำแบบนี้บ้างว่าไอเอกสารพวกนี้ที่เราไม่สามารถจะเข้าใจได้นะครับผมก็อ่ะอย่างน้อยคุณยังมีถือมือถือสักอันก็สแกนเนอร์กับเอ่อ คำแปลต่างๆก็ยังรู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังดีนะครับผมมือถือมีไว้ทำไม เอฟ ซี มีไว้ทำไม ไว้เล่น Facebook ไว้ซื้อซื้อของไว้ซื้ออ่าเสื้อผ้าใน Facebook ไว้ซื้ออื่นๆเลยครับผม คุณมีแอปที่สามารถช่วยเหลือคุณได้คุณก็มีแอปแปลก็สแกนเนอร์แล้วก็ดูซิเขามันอ่านว่าไงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับอย่างน้อยยังช่วยได้ แต่อย่างน้อยก็ยังช่วยได้แต่คุณก็อย่าเซ็นนะครับ เอฟ ซี ไม่แนะนำว่าเซ็นนะ คุณแอนนี่แอนนี่บอกว่าว่าก่อนเซ็นอะไรทุกทั้งสิ้นหาคนที่อ่านและเข้าใจแปลให้ฟังอ่า ถูกต้องครับถูกต้อง อันนี้ถูกต้องเลยครับถ้าคุณไม่เข้าใจนะสมมติว่าคุณไม่เข้าใจว่า ไอเอกสารนี้คืออะไรเนี่ยบางอย่างนะ เอฟ ซี อันนี้ไม่ใช่แค่แค่หย่าร้างหรือว่าให้ลูกไปอยู่เมืองไทยกับแม่เนี่ยไปอยู่เมืองไทยผลสุดท้ายปุ๊บเขาจะมาที่นี่แหละผมบอกผมช่วยไม่ได้แล้วเขาบอกแล้วจะสามารถทำไงได้เอาทนายทนายที่เมืองไทยจะเรียกอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ คุณสามารถที่จะใช้กับทนายที่เมืองไทยได้นะครับผมแต่สำหรับผมผมคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้เพราะทนายของไทยคงมาพูดภาษาเยอรมันที่นี่ไม่ได้นะครับผมแล้วคงคงช่วยเหลือไม่ได้เพราะว่าอย่างน้อยมันต้องขอวีซ่ามาทำที่นี่ขออะไรต่างๆเขาอาจจะเก่งก็ได้ทำก็ได้ผมก็ไม่รู้นะ ไม่รู้นะครับผมแต่สำหรับผมก็คือจบ ทำไม่ได้ ผมช่วยไม่ได้ และใบศาลก็ออกมาแล้วด้วยว่าคุณหย่าร้างด้วยเต็มใจถึงศาลเขาจะรู้ว่าทำแม่งทำแม่งแต่การเซ็นชื่อของคุณคือการยอมรับแล้วก็คือจบ อันนี้เคลียร์ไหมครับ เอฟ ซี เคลียร์นะ อ่ะข้อต่อไป เอฟ ซี มีอะไรบ้างที่น่าที่น่าที่จะระวังอีกก็คือนะครับผม สามีเสียชีวิต อ่าสามีเสียชีวิตแล้วเนี่ยญาติพี่น้องหรือลูกชายลูกสาวเขามาเอกสารให้ฟังเอาเอกสารให้ดูว่าเธอเซ็นชื่อตัวนี้นะเดี๋ยวฉันจะเป็นคนดูแลหมดเลย แล้วคุณอ่านเป็นไหมหลายๆคนแล้วที่เซ็นไปนะครับผม เอฟ ซี หลายๆคนแล้วเซ็นไปแล้วปรากฏว่าไอ้จดหมายตัวนี้คือว่ามอบให้ทรัพย์สินให้ญาติพี่น้องของฝ่ายพ่อหมดเลยแต่ตัวเองไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เงินจากสามีได้แค่เงินอะไร แม่ไม้ มีครับ ไม่ใช่ไม่มีคุณ สวรรค์บอกว่าคุณชัยสิบปีที่แล้วคุณอยู่ไหนครับถ้าเจอคงจะดีแล้ว สิบปีที่แล้วผมยังเป็นละอ่อนอยู่นะครับกำลังตั้งตั้งตั้งทำงานอยู่นะครับสมัยก่อนก็ยังไม่มีชื่อเสียงนะครับผมเมื่อเรายังไม่มีชื่อเสียงคนไทยก็ยังไม่ ยังยังไม่ ระแวงมากคนไทยจะเป็นคนที่ระแวงว่าเฮ้ยมันพูดจริงหรือเปล่ามันทำจริงหรือเปล่ามันจะสิบแปดมงกุฎไหมอย่างงู้นอย่างนี้ผมโดนมาเยอะก่อนที่จะมาอยู่ถึงนี้ตัว ขนาดนี้ได้นะจุดนี้จุดยืนผมผมประมาณจุดนี้ได้ผมโดนมาเยอะผมบอกก่อนว่า กว่าผมจะพยายามที่จะเอาความรู้มาให้คนไทยทุกๆสิ่งอย่างที่ผมรู้มาให้นะครับมาเผยแพร่ให้คนไทยรับรู้นะทุกอย่างผมโดนมาเยอะครับไม่ใช่ไม่โดนครับคุณชัย ให้ความรู้คนไทยดีมากเลยค่ะขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับคุณแอนนี่สวิตครับผม คุณต้องเข้าใจการที่ทำความดีนะครับผมมันจะมีคนแอนตี้ตลอด แต่การที่ทำความเร็วแป๊บนึงสุดยอดนะครับผม กว่าผมจะมีวันนี้ได้ผมใช้เวลาผมโดนด่ามาโดนนู่นโดนนี่หลายๆอย่างเพื่อจะให้ความรู้คนไทยสรุปแล้วคนไทยก็ดู Facebook ผมแล้วบอกบอกขอบคุณมากขอบคุณมากครับนี่คือกำลังใจมากสำหรับผมนะครับ คุณจอยบอกว่าทำไมสามีพูดเสมอว่าเขาสามารถยกเลิก Permit C ของเราได้ค่ะจริงไหมไม่จริงครับผมไม่จริงครับไม่จริงครับคุณจอยครับไม่สามารถทำได้ครับ ฝากบอกสามีด้วยครับจบอะไรมาครับผม เนาะฝากบอกสามีด้วยว่าถ้าเขารู้มากขนาดนี้นะครับผม คุณอย่าเขาคุณอยู่ที่นี่เกินสามปีแล้วคุณถือ Permit C แล้วนะครับผมคุณอย่าเขาเลยครับถ้าเขาพูดอย่างนี้อย่าข่มขู่ บอกเขาด้วยว่าอย่าข่มขู่นะครับผม นะแล้วบอกเขาด้วยว่าเดี๋ยวเราไปที่ Fremdpolizei ด้วยกันไปถามว่าจริงหรือไม่ โอเคไหมหรือคุณก็บอกว่ามันจะมีทนายฟรีสำหรับในอำเภอน่ะเออเขาจะเปิดให้เสียแค่สิบแฟรงก์อ่ะสิบแฟรงก์เองหรือยี่สิบแฟรงก์คุณไปถามด้วยกันเลย เขาเรียกกับ Rechtsberatung อ่านะ Rechtsberatung บอกสามีฝากคุณจอยฝากบอกสามีด้วยนะเดี๋ยวเราไปคุยที่ Rechtsberatung ของทางอำเภอเขาจะมีอของฟรีให้หรือเสียสิบยี่สิบบาทแฟรงก์อ่ะประมาณนี้สามารถเข้าไปถามได้ นะครับผมแล้วถ้าข่มขู่เยอะๆเนี่ยทางหน่วยข้าราชการเขาจะมีจดหมายเตือนเองสามีคุณนะคุณสามารถแจ้งได้เลยนะครับผมหรือคุณจอยสามารถไปแจ้งที่ Frauenhilfe ก็คือสำหรับผู้หญิงที่โดนข่มขู่สามารถทำได้ครับเคลียร์ไหม อันนี้ไม่จริงนะครับสำหรับผู้หญิงกฎหมายก็คือบอกว่าผู้หญิงที่มาอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม ไม่เกินสามปีเนี่ยกฎหมายข้อนี้อันนั้นอ่ะผู้ชายสามารถกดได้เยอะเธอไม่อยู่ฉันฉันแต่งงานเธอฉันหย่าร้างเธอกลับเมืองไทยนะอันนั้นอ่ะทำได้แต่ถ้าคุณเกินสามปีแล้วคุณมีงานทำคุณมีลูกกับเขาเป็นไปไม่ได้ครับผม เนาะ คุณจอยแนะนำนะคุณจอยเอาสามีไปเมืองไทยแล้วบอกว่าเธอไปไกลๆไปทำบ้าง <laughs> นะครับผมเธอไปไปไกลๆไป มาอยู่ฉันเธอเธอเธอไปไกลฉันสามารถเอาเธอกลับเมืองไทยได้เออกลับสวิตเซอร์แลนด์ได้เหมือนกันเท่านั้นน่ะ นะครับผม ไอ้ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้มันมันเก่งแค่ผู้หญิงเฉยๆ ลองมาอยู่กับผู้ชายมันไม่เก่งหรอกครับผมไอ้พวกนี้ นะ จริง คนซื้อจะแปลกอย่างหนึ่งเก่งผู้หญิงเก่งกับเมียตัวเองเก่งนู่นเก่งยิ่งเก่งนี่นะครับแต่พออยู่คนอื่น เหมือนหมาหงอยรู้จักไหม <laughs> ประมาณนี้ครับโอเคไหมคุณจอยเข้าใจนะครับผม เนาะ ผมดีใจนะที่ เอฟ ซี ผมมีความรู้เพิ่มนะแล้วก็รู้ว่าเฮ้ย เรามีความสามารถที่จะรู้ คำอธิบายเรามีความสามารถที่จะรู้ information ข้อมูลต่างๆจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้แล้วก็สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาหรือประสบการณ์มาผมก็เล่าสู่กันฟังให้ เอฟ ซี ได้มีความรู้เพิ่มต่อไปนะครับผมเคลียร์ไหม อ่า คุณจอยบอกว่าเข้าใจแล้วค่ะยังกลัวอีกไหมคุณจอย ยังกลัวอีกไหมสามีอ่ะ ฝากไปบอกด้วยนะ ว่าไทยปราตุงอ่ะเขาบอกว่าเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะไล่เขากลับบ้านได้ ถ้ากลับบ้านปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวฉันจะโทรหาไทยปราตุงแล้วเขาจะจัดการเธอเองอย่าล้างได้เลยไม่เป็นไรคุณอยู่ที่นี่ได้ ถ้าคุณมีรายได้น้อยนะครับมีทนายฟรีให้ด้วย ฉันสามารถหย่าร้างได้โดยที่หาทนายฟรีได้เพราะฉันมีได้รายได้น้อย ได้ ถ้าคุณมีรายได้เยอะแล้วเนี่ยต้องจ่ายเองมากกว่า สามพัน แต่คุณมีรายได้น้อยเนี่ยสามารถที่จะขออะไรทนายฟรีได้อันนี้ก็มาขอที่ผมได้เพราะผมมีทนายให้ นะครับแต่ค่าทำงานผมต่างหากนะอย่าลืม <laughs> เพราะผมดูแลคุณสองปีบางคนหย่าร้างเนี่ยมันมันแป๊บเดียวใช่ไหมคะไม่ผมดูแลคุณสองปี คุณถามอ่ะถามผมสิว่าคุณจ่ายพันสองพันให้ผมผมดูแลคุณสองปีเอกสารต่างๆภายในสองปีต้องดูแลหมดเลย ผมได้อะไรบ้างผมไม่ได้อะไรผมทำเพื่ออะไรเพื่อช่วยคุณให้ไปถึงฝั่ง แต่มันมีค่าค่านู่นค่านี่ผมก็ต้องอยู่ต้องกินนะครับเนาะ คุณส้มบอกว่าขอบคุณคุณชัยจริงค่ะได้ความรู้เยอะแยะค่ะไม่เป็นไรครับผม เนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วคุณชัยทำเรื่องกลับเมืองไทยแบบถาวรกี่เดือนจบผมคุณจ่ายให้ผมมาปุ๊บนะต้องจ่ายก่อนนะอันนี้ต้องจ่ายก่อนนะจากนั้นผมก็เดินเรื่องให้จบคุณจะอยู่เมืองไทย คุณอยู่เมืองไทยผมก็ต้องเดินเรื่องให้จบครับผมคงไม่เอาเงินพันสองพันมาให้ชื่อเสียงผมพังนะครับผม เนาะทุกวันนี้ลูกค้าเราก็เยอะอยู่แล้วนะครับ เนาะ โอเคไหม คุณจอยบอกดีละเดี๋ยวกลับไปคืนนี้มึงเจอกันแน่ <laughs> ใช่ไหมคุณจอย ไม่กลัวอะไรเว้ย <laughs> มาขู่อะไรกันนักหนาใช่ไหมคุณจอย ขู่อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผม มีคำถามอะไรอีกไหมครับ เอฟ ซี มีไหม คุณส้มก็ได้ความรู้เยอะนะเห็นเห็นคุณส้มมาดูผมบ่อยบางคนก็ดูแบบไม่ไม่คอมเมนต์ก็เยอะมากนะครับผมที่เมืองไทยด้วยนะครับ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยก็ดู ดูแต่ไม่คอมเมนต์บอกเอ้ยฉันดูไปดูไปแต่ฉันไม่คอมเมนต์ดีกว่าไม่อยากให้คนรับรู้นะครับผม คุณสลังบอกว่าขอบคุณ ขออนุญาตแชร์แชร์ไปเลยครับไม่เป็นไรครับคุณแหม่มว่าไง มีคุณชายคนไทยที่สวิตเซอร์แลนด์รู้สึกรู้สึกอบอุ่นมากเลยค่ะโอ้ขอบคุณมากครับผมกว่าจะอบอุ่นนี้วันนี้ได้ผมก็โดนด่ามาเยอะครับ <laughs> บอกว่าการทำความดีการให้ความรู้ เราจะทำอะไรสิ่งสักอย่างที่มันดีมันจะมีอะไรมาขัดเราตลอดแต่ผมบอก เอฟ ซี นะไม่ต้องสนใจทำไปเรื่อยๆใครจะว่างันช่างมันไม่ได้ขอข้าวกินใครจะว่างันช่างมันทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดีกว่า และพูดจาน่ะพูดไปเลยพูดความจริงอย่าไปอ้อมค้อมอย่างนี้อย่างนี้ บอกว่าผมทำเท่านี้เท่านี้นี่จบงานผมโอเคไหมครับจบครับ จ่ายเงินผมก่อนผมทำงานให้จบเรียบร้อยแล้วเราต้องมาโชว์ผลงานให้เขาดูว่าผลงานที่เราทำไปได้ไหมอ่ะวันนี้คุยกันหน่อยว่าวันนี้ผมไปช่วยเหลือคนไทยที่มีระดับแสนเป็นหนี้ เครียดไหม อ่ะเครียดมากครับวันนี้ก็ทำงานแบบว่าถามว่าเครียดไหมเครียดมากเพราะว่าเขา คือเขาไม่อยากอยู่บางครั้งก็บอก บอกคุณชัยพี่ก็พูดตรงๆบางครั้งอยากจะฆ่าตัวเองตายเพราะว่า หนี้จังเป็นแสนน่ะจะเอาเงินที่ไหนใช้และทุกวันนี้เงินที่ได้มาก็ต้องจ่ายทางอ่าเอ่อ Betreibungsamt ก็คือทางหนี้สินทุกเดือนก็หักเงินเดือนหมดเลยมีวิธีการแก้ปัญหาไหมบอกคุณพี่มันเป็นแสนเลยนะ ถ้าคุณพี่จะเป็นอย่างนี้นะผมแนะนำว่า ล้มละลายตัวเองหรือ Konkurs วิธีการ Konkurs ทำยังไงอ่ะเอาฟังดีๆ เอฟ ซี เราต้องขออนุมัติขึ้นศาลอย่างเดียว นะครับขอขึ้นศาลอย่างเดียวครับก็ ขอขึ้นศาลก็จะมีเอกสารเช่นใบที่เราเป็นหนี้สินจากทาง Betreibungsamt หรือกรมหนี้สิน ทั้งหมดว่าเรามีเท่าไหร่อยู่ที่ไหนบ้าง คนไทยส่วนมากมีหนี้สินอะไร ภาษีไม่จ่าย ไม่กรอกภาษี ได้ภาษีประเมินมาจากประกรมภาษีมันเยอะมากเลยจาก สี่พัน กลาย แปดพัน เก้าพัน นี่คือปัญหาของคนไทยสองก็คือว่าอะไรคุณชัยก็คือว่าประกันสุขภาพร่างกายไม่เคยจ่ายเลย เพราะอะไรเพราะทำแบบถูกๆพอไปหาหมอปุ๊บก็ต้องจ่ายอีกเพราะต้องให้ครบก่อน สองพันห้าร้อย ทำไมไม่ทำแบบว่าแพงๆไปจากนั้นคุณก็ไปขอรัฐบาลให้เขาช่วยเหลือถ้าคุณรายได้น้อย นี่คือคำตอบที่ถูกที่สุด ขอลดหย่อนจากทาง รัฐบาลนะครับว่าอันนี้ไม่ต้องจ่ายคืนนะว่าประกันสุขภาพร่างกายของฉันเดือนห้าร้อยกว่าหกร้อยมีอายุแล้วเงินเดือน สามพัน ค่าบ้านจ่ายค่านี้คงเหลือเท่านี้ทุกอย่างแล้วก็ยื่นให้เขาให้เขาไปจากนั้นน่ะเขาก็จะ ลดหย่อนให้คุณประมาณสองร้อย สามร้อยแล้วแต่รายได้ของคุณ อันนี้วิธีการแก้แต่ไม่ใช่วิธีการแก้ของ เอฟ ซี คือทำประกันให้ถูกที่สุดผลสุดท้ายไปหาหมอต้องจ่ายก่อน สองพันห้าร้อย พอ สองพันห้าร้อย จบเรียบร้อยปุ๊บค่อยได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือวิธีการที่ผิด ผมพูดไปหลายรอบแล้วแต่คนไทยก็ยังไม่เข้าใจ นี่คือปัญหาที่มีหนี้สินเยอะ ต่อไปหนี้สินอะไรโทรศัพท์ ไปโทรศัพท์ซื้อโทรศัพท์คนนี้ซื้อโทรศัพท์คนนี้แล้วก็แล้วก็จากนั้นก็คุณดิกุงไม่เอาแล้วมันแพงกันไปผลสุดท้ายเขาก็โละสองปีเลยก็เป็นเงินก้อนปึ้งสองสามพันจ่ายไม่ได้ก็ติดหนี้ไป นะครับผมเมื่อหนี้มันเยอะๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเอาไม่อยู่ละระงับไม่อยู่มันไปเรื่อยจริงๆคุณไม่จ่ายปีนึงหรืออะไรเนี่ยคุณเป็นโดนห้าหกสิบพันแน่นอนนะครับ แล้วทาง ไปทรายพุงก็ค่าทำงานอีกในค่านู่นค่านี่อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายฉะนั้นผมเข้าใจคุณพี่เขาอยู่ว่าไม่ไหวแล้วทำงานเท่าไหร่ก็หมดจะกลับเมืองไทยหมดไม่เหลือทุกสิ่งทุกอย่างตรวจสอบหมด ก็แนะนำว่าให้ล้มละลายตัวเองซะ นะครับรีเซ็ตเครื่องใหม่ทำงานได้ไหมทำงานได้ครับผมแต่ว่าห้ามทำงานแบบว่าเงินเดือนเยอะเขาก็จะเก็บเหมือนเดิมเอาน้อยๆหรือไม่ต้องทำงานเลยก็ได้ แล้วแต่คุณนะครับผมว่าทำไปก็ไม่ได้ไม่ได้ผลอะไรทั้งสิ้นทำงานน้อยๆพออยู่พอกินดีกว่าอย่าทำงานเยอะนะครับ พัก สองพัน กว่าสองพออยู่พอกินนะอ่ะประมาณนี้ทำได้อยู่แต่ว่าห้าหกพันหกพันเนี่ยอย่าไปทำนะ ถ้าทำอย่างนั้นปุ๊บเขาก็กินคุณหมดนะครับผม แต่วันนี้ก็ไปลุล่วงได้ดีนะครับงานของผมนะครับก็ยื่นให้ทางศาลเรียบร้อยแล้วทางศาลก็พิจารณาว่าจะเรียกตัวไปขึ้นศาลวันไหนนะครับผมเนาะวันนี้ผมก็จัดการให้หมดแล้วแกก็บอกโอ้คุณชัยขอบคุณมาก ที่มายืนยื่นเรื่องทางศาลให้แล้วก็ Konkursamt ให้นะครับที่ซูริกนะครับผมถามว่าคนซูริกมีหนี้สินเยอะไหมมีเยอะนะครับที่ผมรู้จักหลายคนเลยครับแต่ว่าเดินทางเส้นทางผิดๆนะครับผมคุณพี่ก็บอกว่าบางครั้งก็ให้แฟนทำแล้วให้แฟนคนนี้คนแรกทำแฟนที่สองทำคือคุณเข้าใจไหมว่า เอฟ ซี ตัวเป็นที่พึ่งของตัวเอง ถ้าคุณไปหาคนนี้ให้ช่วยทำคุณมีแฟนคนนี้เขาช่วยสักวันเขาไม่เอาคุณแล้วเขาก็ไปหนี้สินก็ท่วมไปอีกถูกต้องไหมครับคุณไปหาแฟนคนที่สองเขาก็ช่วยเขาไม่เอาแล้วคุณเขาก็ไปแต่ตัวเองน่าจะช่วยตัวเอง ถ้าคุณเรียนรู้ตัวนี้ได้มันก็จะเป็นดีสำหรับ สำหรับคุณนะครับผม ไม่ใช่เอาไปยืมจมูกหายใจกับคนอื่นเขาผมไม่แนะนำนะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ เอฟ ซี อ่าช่วยตัวเองดีกว่าครับจะดีที่สุดนะครับผม โอเคไหมครับ เคลียร์ไหมมีอะไรจะถามอีกไหมครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มีไหม และน้องที่อยู่เมืองไทยนะ เคลียร์นะ ผมแนะนำว่าไม่ต้องใช้ทนายนะครับผมที่จะมาสู้ที่ต่างประเทศเนาะยังไงคุณก็ ไม่แน่ใจจะแพ้นะแต่ผมให้ผมให้แพ้มากกว่าชนะนะครับผม แต่ผมไม่รับทำเพราะว่าผมดูแล้วมันแพ้นะครับผมก็ไม่สามารถที่จะรับเงินคุณได้และไม่รับทำด้วยผมดูแล้วมันไปไม่รอดก็ต้องต้องวางมือนะครับ แต่ถ้าสิ่งไหนที่ผมว่าคิดว่าเออมันไปได้ผมก็จะช่วยนะครับต้องอธิบายเข้าใจก่อน เพราะว่าคุณผิดมันผิดที่คุณนะที่คุณไปเซ็นเองนะครับผมมันไม่ได้ผิดที่ผู้ชายอาจจะผิดที่คุณเองที่ไม่ถามคนอื่นก่อนนะครับว่าเอกสารนี้คืออะไรนะครับผม เนาะ ตามนี้แล้วกัน เอฟ ซี ใครชอบคลิปนี้กดไลค์เก็บกดแชร์ผมด้วยนะไม่ใช่มาดูเปล่านะเอาความรู้พวกนี้ให้คนอื่นด้วยนะครับผม เนาะไม่ใช่มาเข้ามาดูเฉยๆเออฉันดูผ่านๆไปคุณก็แชร์ให้คนอื่นด้วยละกันให้คนอื่นมีความรู้เพิ่มเขาได้มีภูมิต้านทานในด้านกฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์อย่างน้อยก็มีเออมีใครสักคนมาบ้าคนหนึ่งบ้าคนเนี้ยมาให้ความรู้กับคนไทยอย่างน้อยความรู้นี้ก็ยังป้องกันคุณได้ นะครับผมผมจะมีอะไรที่อะไรใหม่ๆเข้ามาเรื่องทุกเรื่องมันเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงประสบการณ์จริงเราเอามาทุกอย่างมาเนี่ยพอได้ประสบการณ์ปุ๊บมาแชร์คนอื่นแต่ห้ามอ่าอ๋อน้องเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวไลฟ์สด พอจบไลฟ์สดเข้าไปดูอีกครั้งว่าพี่พูดอะไรนะครับผม ก็ เอาไปแชร์ให้เพื่อนๆรู้นะครับผมว่าเราสามารถที่ป้องกันตัวเองได้กฎหมายมีอะไรบ้างที่เราต้องรู้ทำยังไงบ้างเหมือนเมื่อกี้คุณพี่เขาบอกมาว่า สามีขู่ตลอดว่าซีจะออกได้อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับอันนี้เขาก็ขู่ไว้ทั้งนั้นนะครับอย่าไปเชื่อเขานะครับผมเนาะ ขอบคุณมากครับผมยังไงกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆเยอะๆนะครับเขาจะได้มีความรู้ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ